สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA REBEL สามร้อย ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นโฉม แอล อี ดี ครับ เลขไมล์ ห้าพัน กิโลเมตรแท้เทียมคันเป็นรถใช้มือเดียวครับ สภาพเดิมสวยมาพร้อมกับของแต่งฮะ จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ ห้าพันเก้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับจอเรือนไมล์นะครับ สวยใสเหมือนใหม่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ มาฮะ หัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service ครับ แผงคอบนเดิมสวยครับ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมไร้ริ้วรอยนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์มือเบรกนะฮะ ยังคงเป็นของเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอแน่นอนครับ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึม สีไม่หลุดร่อนครับ ประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆ ก็ไม่มีละลางเช่นเดียวกัน มาครับ ฝาถังเดิมสวยครับ ชุดสีถังเดิมเป็นสีขาวมุกนะฮะ มีร่องรอยบ้างครับเล็กน้อยตามการใช้งานครับ ไม่มีบุบรักยิ้ม ด้านในไม่มีสนิมครับ เบาะนั่งเบาะซ้อน เป็นหนังเดิมครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่ตำหนิตรงนี้ด้านท้ายครับนิดนึงครับ ที่เหลือสวยครับคันนี้ครับ มาด้านหน้า นี่ครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ มีรอยหินบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานครับ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึม บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าครับ นี่คือยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ ห้าพัน กิโลเมตรแท้แน่นอน ขอบล้อด้านหน้านะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ เพราะนี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ กระบอกโช้คสวย คาลิปเปอร์สวย นี่ลายริ้วรอยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งรวมถึงชุด crash bar ด้านข้างแต่งด้วยนี่นะครับ crash bar มีให้ครบครับ ฝาวาล์วสวยคันนี้มาครับ ไม่มีไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมและคราบกาว แข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าขวายางเต็มครับ ขาเหยียบเบรกหลัง ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ เป็นงาน handmade ฮะ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่ครับรอบเครื่องยนต์เดินเรียบครับไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบรถด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับมาดูยางหลังฮะนี่ฮะ ห้าพัน กิโลเมตรแท้นะครับต้องเต็มแบบนี้นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้ายครับมา นี่ฮะชุดโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบลายริ้วรอยฮะพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกุญแจคันนี้ครบสองดอกนะฮะชุด crash bar ฝั่งซ้ายนะครับไร้ริ้วรอยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินและล้มมาสไลด์แน่นอนครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้ครับเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบห้า บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับใครหาอยู่สำหรับ Rebel สามร้อย ห้าร้อย พันร้อย ร้านเรามีทุกรุ่นครับหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ